บอกแม่ปักหมุดด้วยนะว่าวัดตะโปมีงาน เอาดีมากเลย ปักหมุดเรียบร้อยเอาเข้าไปข้างในนะจ๊ะเราเอาไปแค่ โพเงินโพทองกับกระดาษที่เราเขียนว่าเดือนปีเกิดของเรา เอาไปข้างในเพราะไปปิดที่ลูกนิมิตนะจ๊ะคุณโยมจ๋า สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวออกมาเลยควักตังเข้ามาใส่ตังเข้าไป ทำ100ได้วัตถุมงคลอย่างดีโดยที่หลวงปู่พกวัดมาบนำบิดเป็นพุทธาภิเษก เดี๋ยวโยมจะบอกว่าปาฏิหาริย์ เรานำเข้าไปในโบสถ์ก็มีเพียงแค่กระดาษ ตอน ได้ เห็นกระดาษที่เราเขียนชื่อเอาไว้ในนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ ประดับเห็นไหมมันจะมีกระดาษสีเขียว เราไปเขียนชื่อไม้ดอกไม้เราไม่ต้องเอาเข้าโบสถ์นะจ๊ะ
กระทั่งนำไป
ให้อยู่ด้านนอกอย่างเดียวเพราะด้านในไม่มีกระถางที่วางดอกไม้
ความ พระพุทธศาสนา
นะครับ บุญใหญ่บุญใหญ่นะครับ
และวันนี้วัน สว่างจากถนนแสงไฟสว่าง
ทำบุญบาทใหญ่นะครับ ทำบุญ
ฝากไว้ในพระพุทธศาสนา นะมีโอกาสและเชิญเจ้าค่ะ ต่อไหมยังได้นะในช่วงนี้มีโอกาสเชิญจ้ะ แม่ทำมงคลกันแล้วใช่ไหม
ลูกที่หนึ่งอยู่ในอุโบสถ นะ
สาธุจาก
นี่แหละครับนะรับวัตถุมงคล พี่ผู้หญิงได้ยัง ได้ด้วยกันนะครับนะมารับด้วยกันได้เลยจ้ะ มารับเลยนะ ร่ำรวยเงินทองแล้วก็นะเมตตา
ใส่ไว้ก่อนได้ไหม แม่ใส่ได้ไว้ก่อนได้ไหม